บรรดาทาสและนาย ท่านทั้งหลายที่เป็นทาสจงเชื่อฟังนายฝ่ายโลกด้วยความเกรงกลัว ตัวสั่น และด้วยจริงใจเหมือนที่ทำต่อพระคริสต์ ไม่เฉพาะแต่ขณะอยู่ในสายตาอย่างพวกประจบสอพลอ แต่เหมือนอย่างทาสของพระคริสต์ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยความเต็มใจ จงรับใช้นายด้วยความกระตือรือร้น อย่างที่ทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ทำต่อมนุษย์ เพราะพวกท่านรู้ว่าใครทำความดีอะไรไว้ ก็จะได้รับอย่างนั้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าทาสหรือไท
เชิญร่วมรับฟังเฝ้าเดี่ยวแบบสามแนวจากท่านอาจารย์ไสวแสงสว่างกันได้เลยค่ะ
ปฏิบัตินายจ้างนะครับนายในที่นี้ก็คือนายที่อยู่ฝ่ายโลกหรือผู้ที่ เอ่อ เป็นผู้บังคับบัญชาของเรา นะครับผู้ที่เอ่อเราทำงาน ด้วยร่วมด้วยนะครับแล้วเขาเป็นผู้นำของเราเป็นผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ และพระวจนะคำของพระเจ้าตรงนี้นะครับจะพูดถึงทั้งสองด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นนายฝ่ายโลกและนายฝ่ายวิญญาณนะครับ ผมหนุนใจว่าผมอยากให้เราไปอ่าน เฝ้าเดี่ยวนะครับที่อาจารย์จุ๊บนะครับได้แบ่งปันและอาจารย์อนุพงศ์ได้แบ่งปันนะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านก็เยี่ยมเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ สำหรับหัวข้อก็คือ ปฏิบัตินายดังทาสในพระคริสต์ แอล หนึ่งข้อหนึ่งนะครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่งให้เราเชื่อฟังผู้ที่เป็นนาย เหมือนดังทำกับองค์พระเยซูคริสต์ แอล หนึ่งข้อหนึ่งนะครับเชื่อฟังผู้เป็นนายเหมือนดังที่เราทำต่อองค์พระเยซูคริสต์ แอล หนึ่งข้อสอง แอล หนึ่งข้อสองนะครับ ให้เราทำ นะครับทำตามชอบพระทัย ของพระเจ้านะครับด้วยความเต็มใจปฏิบัตินายเนี่ยนะครับ ให้ ทำเหมือนกับทำตามชอบพระทัยของพระเจ้าเลยนะครับ ผู้ซึ่งเป็นนายของเรานะครับแล้ว แอล หนึ่งข้อสาม แอล หนึ่งข้อสามนะครับ ให้ปฏิบัตินะครับปฏิบัตินาย นะครับปฏิบัตินายจริงๆทั้งฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายร่างกายและในองค์พระผู้เจ้าด้วยความชื่นบานนะครับด้วยความชื่นชมดีๆด้วยความชื่นบานเหมือนกับปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แล้ว ท้ายสุดคือข้อสี่นะครับวันนี้มีสี่ข้อนะครับ ให้เรารู้ว่าการทุกอย่างนะครับที่เราทำตามพระวจนะคำของเจ้านี้เราจะได้รับบำเหน็จนะครับเราได้รับบำเหน็จแน่ๆนะครับขอบคุณพระเจ้า เราเห็นว่า เริ่มต้นนะครับข้อที่ห้าที่กล่าวว่า ฝ่ายทาส จงเชื่อฟังผู้ที่เป็นนาย ฝ่ายโลกด้วยความเกรงใจ ด้วยความด้วยใจยำเกรงจนตัวสั่นด้วยน้ำใสใจจริงเหมือนที่กระทำต่อองค์พระคริสต์ พี่น้องครับ หลายครั้งบางทีเราเองนะในหน้าที่การงานนี่เรามักจะเวลาทำกับคนที่เป็นอยู่ฝ่ายโลกที่ไม่ใช่คริสเตียนนะ เราบางทีเราเกรงกลัวเขาเรามีกฎระเบียบแต่เวลานายที่เป็นฝ่ายคริสเตียนบางที เราทำงานอยู่ในบริษัทของคริสเตียนที่ที่ผ่านมานะเราก็ดูโอ้เป็นพี่น้องกันแล้ว เรา มักจะไม่ค่อยเกรงใจนะครับและเราทำอะไรทำตามใจของเรานะครับและทำความเสียหายบางที การปกครองนี้ ผมเคยคุยกับเจ้าของบริษัทนะครับและเจ้าของโรงงานที่เป็นคริสเตียนก็บอกว่าโอ้บริหาร คนที่ไม่รู้จักพระเจ้านี่ง่ายกว่าที่เป็นคริสเตียนเยอะเลยนะครับเพราะว่า เราเองเรามักจะทำตามใจเราเห็นว่าโอ้เจ้านายเราเป็นพี่น้องของเราไม่ใช่นะครับขอให้เรารู้ว่า ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้านายที่เป็นคริสเตียนและเจ้านายที่ไม่ใช่คริสเตียน เราเองนะครับต้องเชื่อฟัง เชื่อฟังนะครับ ด้วยใจที่เกรงกลัวจนตัวสั่นนะครับด้วยน้ำใสใจจริง ด้วยความจริงใจนั่นคือการเชื่อฟังและการที่เราอยู่ในฐานะที่เราเป็นลูกน้องนะครับ และรวมไปถึงนายจริงๆรวมไปถึงอย่างคริสตจักรด้วย นะครับเราก็รู้ว่าอย่างผู้นำเราก็เชื่อฟังผู้นำ ที่พระเจ้าทรงเจิมและได้แต่งตั้งเราเข้าไว้ ให้เรา รับใช้นะครับด้วยน้ำใสใจจริงนะครับและเชื่อฟังด้วยความยำเกรงนะครับตรงนี้ให้ภาพซึ่งพระวจนะคำของเจ้าตรงนี้นี่กำลังบ่งบอกว่า เราต้องเชื่อฟังนะครับไม่ว่านายและนายฝ่ายโลกหรือฝ่าย วิญญาณนะนะครับผู้นำของเราให้เราเชื่อฟังพวกเขาเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นนายฝ่ายโลกหรือฝ่ายวิญญาณนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งเจิมแต่งตั้งสำหรับเรานะครับเราเชื่อฟังเราอย่าไป รวมกันนะครับ ร่วมหัวกันแล้วก็ร่วมกัน ประท้วงโรงงานนี้นะครับประท้วง อย่าไปทำแบบนั้นนะครับข้อหกนะครับไม่เหมือนอย่างคนที่ทำแต่ต่อหน้า <laughs> อย่างคนที่ทำให้ชอบใจคน แต่จงทำเหมือนอย่างทาสของพระคริสต์ คือกระทำตามชอบพระทัยของพระเจ้าด้วยความเต็มใจ ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือท่าทีไม่ใช่เพียงแต่ต่อหน้าผมมั่นใจแล้วว่าคนโดยเฉพาะ คนที่ไม่ใช่คริสเตียนนะครับเมื่อเรา แสดงตัวนะครับในการทำด้วยความน้ำใสใจจริงนะครับด้วยความเกรงกลัวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เราในฐานะคริสเตียนแล้วเขาก็รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นคริสเตียนไอ้ลูกน้องเราคนนี้เป็นคริสเตียนแต่เมื่อเราตั้งใจทำนะครับทำดี นะครับเราทำเหมือนกับปฏิบัติพระคริสต์นั่นเป็นการชีวิตที่เราเป็นพยานนะ เป็นพยาน เป็นพยานกับคนที่ไม่เชื่อ นะครับแล้วเจ้านายก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่าโอ้คนที่เป็นคริสเตียนนะคนที่เชื่อพระเจ้านี่เขา เชื่อฟัง แล้ว ขยันขันแข็งแล้วสร้างกำไรให้กับเราอย่างมากมายเลย แล้วเขาดูแลอะไรนี่ทุกอย่างมันเจริญขึ้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เป็นพยานเป็นการเป็นพยานและเห็นความแตกต่างนะครับแล้วเรากำลังประกาศพระคริสต์ด้วยนะครับในที่เราทำงานนี่คือการที่เราไม่ใช่ไปพูดเรื่องของพระเยซูแต่โดยชีวิตของเรานะครับก็เป็นตัวหนังสือที่ให้คนอื่นเขาอ่านที่ชัดเจนนะครับข้อเจ็ดนะครับจงปฏิบัตินายด้วยจิตใจชื่นบานเหมือนกับปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ปฏิบัติมนุษย์ขอบคุณพระเจ้านะครับเราจะเห็นภาพซึ่ง พระวจนะคำของเจ้าให้ความสำคัญกับผู้ที่เป็นทาสด้วยผู้ที่เป็นลูกน้องหรือคนที่เป็นทีมงาน นะครับเราทำด้วยความชื่นชมยินดีด้วยจิตใจกระตือรือร้น พี่น้องครับ เมื่อ ผม ทำงานอยู่นะครับในระบบเรามีเพื่อนร่วมงานที่ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็เพื่อนครูนะครับก็ทำงานด้วยความกระตือรือร้นแล้วขณะเดียวกันชื่นบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วเป็นการสร้างบรรยากาศในที่ทำงานมันทำให้ปริมาณงานและคุณภาพของงานนี้ มีเพิ่มขึ้นนะครับที่ ภาษาทางราชการก็คือได้เป็นทั้งมีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับมีคุณภาพด้วยแล้วก็ผลก็ตามมานะครับเจริญขึ้นแล้วก่อกำไรในบริษัทนะครับในบริษัทหรือในธุรกิจการงานที่จับทำดังนั้นหน้าที่ของเรานะครับคือให้เรามีความสุขอยู่กับการทำงานนะครับ ให้เรา จำเสมอได้ว่าการทำงานนั้นง่ายและสนุกนะครับ การทำงานนั้นง่ายและสนุก การรับใช้นั้นง่ายและสนุกการประกาศนั้นง่ายและสนุก ขอบคุณพระเจ้านะครับการ เยี่ยมเยียนหรือการเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงหรือการสร้างสาวกนั้นง่ายและสนุกอาเมนนะครับให้เรามีท่าทีแบบนี้และทำด้วยความกระตือรือร้นนะครับ มาที่ทำงาน ก่อนนะครับก่อนขีดเส้น <laughs> แล้วเรามาก่อนนะครับมาถึงที่ทำงานก่อน มาโบสถ์เช้านะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรและได้มองดูเรานะครับการแสดงหรือความกระตือรือร้นแสดงออกโดยสิ่งเหล่านี้นะครับมาก่อนนะครับกลับทีหลังนะครับเลทสักนิดหน่อยนะครับไม่ไม่ใช่ว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วรวบรวมถึงเวลาปิ๊บวิ่งออกไปเลย <laughs> แบบนั้น มันก็เป็นภาพอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งให้เราไม่เหมือนกับชาวโลกนะครับไม่เหมือนกับคนทั่วไปข้อแปดนะครับเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า ผู้ใดที่กระทำความดีประการใดผู้นั้นก็จะได้รับบำเหน็จอย่างนั้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอีก ไม่ว่าเขาจะเป็นทาสหรือไท อาเมนขอบคุณพระเจ้า บางที งานนะครับ เราเป็นลูกน้อง หรือมีเจ้านายและขณะเดียวกันงานที่เราทำเองนะครับเราเป็นนายแก่ตัวเองทั้งสองประการนี้นะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ได้ดูว่าแตกต่างกันนะครับแต่พระองค์ทรงเห็นภาพที่ว่าทุกคนเสมือนเท่าเทียมกันเราจะทำงานให้เราทำให้เรารู้ว่า เราทำดีนะครับเรา เราทำดีเราทุ่มเท นะครับขณะเมื่อเราทำงานอยู่ในกรอบของงานนะครับเอาใจใส่ พระเจ้านะครับผู้ทรงประทานบำเหน็จแก่เรา บำเหน็จนี้มาจากพระเจ้านะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าโอเคผมจะต้องได้สองขั้นผมจะต้องให้เจ้านายโปรดปราน เราไม่ต้องไปคาดหวังตรงนั้นแต่เราทำเสมือนกับทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วสิ่งที่เราหว่านเราทำนะครับจะกลับคืนมาเองนะครับไม่ต้องไปหวังว่าโอ้เจ้านายจะโปรดปรานเราไม่ต้องคิดแบบนี้นะครับไม่ต้องไปคิดว่าโอ้เดี๋ยวปีนี้เราจะได้สองขั้นเราจะทุ่มเทตรงนั้นเพราะถ้าไม่ได้มันจะผิดหวังมากนะครับแต่ให้รู้ว่าผู้ประทานบำเหน็จให้แก่เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ท่าทีหรืองานต่างๆที่พระเจ้าทรงมอบให้เราและบอกให้เราทำนะครับในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าซึ่ง พระวจนะคำไว้ก็บอกพูดถึงว่าเราเองนะครับหน้าที่ของ บุตรควรทำยังไงหน้าที่ของพ่อแม่ทำยังไงแล้ววันนี้เราก็เรียนรู้ท่าทีของ คนงานท่าทีของลูกน้องหรือท่าทีของทาสนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่พระเจ้าจะทรงประทานกำลังและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำเราให้ เรามีความชื่นชมดีๆในการปฏิบัติและทำการทำงานนะครับอย่างมีความสุขครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมนขอบพระคุณสำหรับผู้แบ่งปันท่านอาจารย์สวัยในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้เราจะปฏิบัตินายดังทาสของพระคริสต์นะคะดังนั้นเราจะเชื่อฟังผู้ที่เป็นนายเหมือนดังที่เราเชื่อฟังองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะและเราจะทำตามชอบพระทัยของพระเจ้าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าเราจะทำทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะพี่น้องเราจะปฏิบัติอย่างเดียวกันเราจะไม่มีสองมาตรฐานนะคะเราจะเป็นมาตรฐานเดียวนะคะและให้เราปฏิบัติต่อผู้เป็นนายด้วยจิตใจชื่นบานพี่น้องคะด้วยจิตใจชื่นชมยินดีนะคะเหมือนที่เรานมัสการพระเจ้าเราทำยังไงเราทำอย่างนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือพระเจ้าทรงสัญญากับเราไว้แล้วว่าพระองค์จะทรงประทานบำเหน็จและเราจะได้รับบำเหน็จจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนพี่น้องคะพระเจ้าสัญญาไว้แล้วพระเจ้าไม่เคยลืมนะคะเมื่อถึงเวลาเราจะได้รับแต่ให้เราอดทนและรอคอยอย่างมีความหวังนะคะอดทนทำอย่างต่อเนื่องอ่า เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเราเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ และช่วงท้ายสุดน้องเอขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จุ๊บนะคะที่จะอธิษฐานอวยพรพี่น้องสำหรับเช้าวันนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์จุ๊บค่ะ
ครับประเด็นก็คือว่าคริสตจักร ก่อนมีทั้งนายและทาสมาเป็นสมาชิก สองฐานะที่เราต้องแยกแยะ การที่เราจะบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยอยู่ที่การแยกแยะ ฐานะฝ่ายวิญญาณไม่ต่างกันนะนายกับทาส แต่ฐานะทางสังคมเนี่ยต่างกัน ต้องแยกแยะ นะครับทาสจึงไม่ควรหวังสิทธิพิเศษจากนายที่เป็นคริสเตียน นะครับก็คือไม่เกียจค้าน ขยันมากขึ้น ผลก็คือเพื่อให้นายได้รับกำไรมากขึ้น และเป็นการถวายเกียรติยศต่อพระเจ้า ผมมีตัวอย่างหนึ่ง นะครับเจยุพิน ที่กาดเมืองใหม่ เป็นคนที่ค้าพืชไร่รวยมาก เจยุพินสอนผมว่า พี่น้องส่วนพี่น้อง ค้าขายส่วนค้าขาย นี่คือเหตุที่ทำให้เขาร่ำรวยดังนั้นพี่น้องครับต้องแยกแยะ พี่น้องก็ส่วนพี่น้องค้าขายก็ส่วนค้าขายอาเมนไหม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดโลกขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าทุกเวยพรแก่ที่ชนหนุ่มสาวที่เรียนเจริญเติบโตขึ้นรู้จักแยกแยะเป็นผู้ใหญ่ในทางความคิด รวมทั้งอวยพรแก่พี่น้องที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรในปีสองห้าโดยฤทธิ์เดชมหันต์ของพระองค์และจบที่สดุดีบทที่สิบสี่ข้อสอง กล่าวว่าพระเจ้ามองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูลูกหลานของมนุษย์ว่ามีคนใดบ้างฉลาดเสาะแสวงหาพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณท่านอาจารย์จุ๊บนะคะ สุดท้ายนี้ขอพี่น้องทุกท่านจงมีกำลังในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
อาเมน
อาเมน
อาเม นเจ้าอวยพร
ฮาเลลูยาเปิดไมค์ไว้
อาเมน
ค่
พร
ฮาเล
ะ
ค่ะ
ลูยา ช่วยบอลค่ะ
อวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ